สวัสดีครับพบกับ channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับมีงานนี้มาให้ดูนะครับเป็นงานจากค่ายจีนนะครับเป็นงานจากค่าย Motor Nuclear นะครับตัวนี้เป็นรหัส MNQ03 นะครับเป็นตัวที่ 3 มันมีก่อนหน้านี้เป็น 01 02 นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น 03 ที่วางจำหน่ายแล้วนะครับมันจะมีเป็นตัว 04 อีกตัวหนึ่งนะครับที่มันมีรูปโปรโมทออกมาแล้วสวยมากอลังการมากนะครับราคาก็อลังการเหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคาได้อยู่นะครับแต่ว่าให้ดูกล่องก่อนนะครับอีกฝั่งนึงนะครับด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับมี character ที่ดูเป็นตัวคนด้วยแต่ว่าก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับให้ดู artwork ของกล่องก่อนสวยดีนะครับอันนี้คือด้านหลังของตัวกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมาดูคร่าวๆนะครับก็จะมีเป็นตัวมังกรนะครับนี่นะครับดูใหญ่ยาวมากนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหุ่นนะครับมีดาบสีเขียวอันใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้มันเหมือนเป็นลักษณะให้ดูว่าโครงข้างในนะครับเดาว่าน่าจะเป็น die-cast นะครับน่าจะเป็น die-cast โครงข้างในตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีรูปเวลา ยืนกระฐานแล้วก็จะมีว่าเอฟเฟกต์นะครับเหมือนจะเป็นเรืองแสงด้วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องลองเล่นดูเปิดกล่องมานะครับจะเป็นแผงพลาสติกนะครับเรียงกันอยู่ 4 แผงนะครับแต่ละแผงก็อุปกรณ์แน่นๆเลยหนักมากนะครับที่มันหนักเนี่ยเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะมาก 4 ชั้นเลยนะครับก็เรียงตามรูปสติกเกอร์เลย 1 2 3 4 นะครับในแต่ละชั้นก็อุปกรณ์แน่นแน่นแพ็คเลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นคู่มือมาให้นะครับคู่มือการประกอบการเล่นนั่นแหละนะครับคู่มือเนี่ยมันจะมี 2 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นภาษาจีนนะครับจีนล้วนเลยนะครับนี่คู่มือฝั่งภาษาจีนนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งดีมากนะครับทำให้คนที่อ่านภาษาจีนไม่ออกเนี่ยนะครับได้อ่านพอจะรู้เรื่องบ้างนะครับนี่นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าอุปกรณ์คืออะไรยังไงบ้างนะครับจะบอกตรงนี้ว่าโครงข้างในเนี่ยนะครับโครงข้างในเนี่ยเห็นไหมโครงข้างในคือเป็นอลลอยนะครับ โครงข้างในเป็นอลลอยลักษณะคล้ายๆกับตัวออปติมัสของ T0 นะฮะก็โครงข้างในเป็นอลลอยเหมือนกันนะครับนี่นะครับมันถึงได้หนักนะฮะแล้วก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ3ก้อนนะครับเป็นรหัส AG4 นะครับนี่ดีมากนะครับที่บอกตรงนี้ด้วยนะครับบางตัวบางหุ่นบางยี่ห้อนะครับตัวแพงแต่ว่าไม่บอกว่าใช้ถ่านอะไรนะฮะก็จะเป็นวิธีการประกอบตัวมังกรนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับเว็บไซต์ต่างๆที่สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับมีทั้ง Facebook นะครับ Facebook Motor Nuclear China นะครับแล้วก็เป็น TikTok นะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับข้อมูลของเขานะครับน่าจะเป็นงานลิขสิทธิ์นะครับถึงได้ลงข้อมูลได้ขนาดนี้นะฮะตรงนี้เป็น QR code สแกนเข้าไปด้วยได้ดูและได้ดูด้วยนะครับนี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนี่มี AG10 อีกนะครับใช้ถ่านค่อนข้างเยอะเลยนะมี AG10 อีก 3 ก้อนโหใช้ถ่านเปลืองนะอันนี้คือในส่วนของฐานนะครับน่าจะเป็นการติดไฟเพื่อให้มันตัวงานดูอลังการนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยใช้ถ่าน AG10 3 ก้อนเลยใช้ไฟติดไฟตรงนี้เดี๋ยวต้องลองทำให้ดูนะแต่ว่าไม่รู้จะเปิดไฟได้ครบหรือเปล่าเพราะเหมือนถ่านเบอร์บางเบอร์ผมไม่มีนะครับนี่อันนี้นะครับคือในส่วนของอุปกรณ์ในถาดแรกนะครับมันจะมีทั้งหมด4ถาดนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกถาดนะครับจะให้ดูเฉพาะถาดที่มีอุปกรณ์หลักๆนะครับอันนี้คือถาดที่เป็นตัวหุ่นนะครับตัว body หุ่นนะดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ มันก็จะมีเป็นแขนเป็นหัวเป็นอะไรเนี่ย อันนี้คือ body นะครับเขาจะมีเป็นโฟมนะครับ เป็นกันรอยมาด้วยนะครับนี่นะครับกันตรงการเสียดสีตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตรงข้างหลังนี้นะครับ ตรงช่องนี้น่าจะเป็นติดแพ็คหลังนะฮะ แล้วก็แขนเขาจะไม่ประกอบมาเลยนะ เขาจะให้แขนสำหรับมาประกอบที่หลังนะครับ แล้วก็โครงข้างในเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ โครงในเป็นอลลอยแน่นอนนะครับนี่นะครับ ตรงที่จับดูตรงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ เป็นอลลอยนะครับ ข้างในจะมีผสมพลาสติกบ้างนะครับในบางชิ้นนะครับ แต่โครงข้างในของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นชิ้นอลลอยนะครับ ช่วงขาเนี่ยอลลอยแน่นอนน่าจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ เพราะดูจากอุปกรณ์ที่ให้มาแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงข้อต่อช่วงขาเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเกิดมันรับน้ำหนักได้ดีนะครับ หุ่นน่าจะยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องใช้ฐานก็ได้ ถ้าเกิดของมันไม่ได้เยอะมากนะครับ การทำสีเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ หาจุดที่เป็นตำหนิ ไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอนะ จุดที่เป็นตำหนิของสีนะฮะนี่คือในส่วนของ body นะครับ ตั้งแต่เท้าถึงต้นคอนะครับ แขนยังไม่ติดนะฮะ ให้ดูทีละชิ้นก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือหัวนะครับ หัวของตัวหุ่นนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเบาๆหน่อยนะครับ หัวนี้น่าจะไม่มีชิ้นเหล็กนะครับ แต่ว่าเป็นชิ้นพลาสติกนะครับ มีทั้งฉีดสีเข้าไปเนื้อพลาสติก แล้วก็มีการทำสีด้วยผสมกันไปนะครับ นี่จะเบาๆหน่อยไม่มีน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแขนนะฮะ แขนเป็นแบบนี้นะครับ แขนก็ลองขยับดูแขนตรงนี้ เหมือนไม่ใช่เหล็ก เหมือนไม่ใช่ไดแคนนะ ตรงข้อตรงนี้เหมือนไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้จะมีความคมมากนะครับ เวลาเล่นระวังนะครับ ถ้าไปกระแทกอาจจะบิ่นได้นะฮะ ก็จะเป็นการฉีดสีเข้าเนื้อพลาสติกกับการทำสีผสมกันนะครับ ดูลักษณะของงานนะครับ มีชิ้นใสตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ ตรงมือนี่นะครับ มือเป็นมือที่สามารถขยับได้ทุกนิ้วเลย แล้วก็ไม่ได้ง่อยนะครับ มือดีเลยนะครับ เพราะว่าดูมีแรงนะครับในการจับอะไรบางอย่างได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาก็ให้มือที่มันเป็นมือล็อกตายตัวสำหรับถืออาวุธมานะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะว่าจะถืออาวุธไม่ได้นะครับ ถือได้แต่ว่ามือนี้เจ๋งดีนะครับ ใช้ได้เลย มันไม่ได้เป็นมือที่แบบว่าขยับได้แนวตรงอย่างเดียวอย่างนี้นะครับ ถ้างาน Transformer บางงานนะฮะจะขยับได้แนวตรงอย่างเดียว แต่ว่านี่มือมันกางอย่างนี้กางเป็นแพรได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีอ่ะนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับนี่ชิ้นส่วนมือนะฮะงอได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนนะครับ อีก 2 คู่เป็นมือที่ล็อกตายตัวมานะครับสำหรับน่าจะเป็นมือสำหรับถืออาวุธนะครับ แบบนี้นะครับ มือนี่เป็นชิ้นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะเป็นหอกนะครับ หอกหรือทวนเนี่ยแหละ แล้วแต่จะเรียกนะครับนี่แบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ และน้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักเบา ผมว่าหุ่นตัวนี้นะครับ ข้อต่อน่าจะถือได้ปกติเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนของหอกเนี่ยแหละนะครับ ไว้ประกบนะครับ เป็นส่วนของปลายหอกกับตรงส่วนคมของมันนะฮะ แล้วก็จะเป็นแพ็คหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ แพ็คหลังสำหรับติดที่ตัวหุ่นนะครับ เป็นพลาสติกธรรมดานะฮะ เบาๆนะครับ อันนี้คือในส่วนของชิ้นดาบนะครับ ชิ้นนี้ผมชอบมากนะครับ มันสวยนะครับ มันลักษณะไม่รู้มันเป็นฝักดาบหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ของดาบไม่รู้นะครับ มันสามารถถอดได้นะครับ ถอดออกมาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวดาบเป็นแบบนี้นะครับ งานดีเลยสวยเลยชิ้นนี้ผมชอบมากนะครับทำสีมาวิบเลยวิบวับเลยนะครับ เป็น ทำสีมานะครับแล้วก็จะมีเป็นลักษณะของฉีดสีเข้าเนื้อพลาสติกบ้างนะครับในบางชิ้นนะครับแต่รวมๆแล้วตัวนี้คือดาบคือสวยเลยนะครับนี่ทีนี้นะครับผมจะใส่แขนให้ดูนะครับแขนข้างหนึ่งเนี่ยผมใส่ไว้แล้วนะครับนี่แบบนี้นะครับข้างนี้จะใส่ให้ดูนะครับตรงนี้นะครับเป็นแกนแขนของเขานะครับตรงนี้น่าจะเป็นวัสดุไดแคสนะฮะตรงนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับจับให้มั่นๆนะครับ ค่อยๆบิดเข้าไปนะครับมันก็แน่นแล้วนี่ใส่แล้วเป็นแบบนี้นะครับก็จะขยับได้ปกติแต่ว่ามันจะฝืดๆหน่อยนะครับค่อนข้างแน่นเลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับข้อต่อนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับใส่แขนไปแล้วสองข้างก่อนที่จะใส่ชิ้นหัวเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับสามารถถอดออกมาใส่ถ่านได้นะครับเพื่อที่จะเปิดไฟนะครับของตัวหุ่นนะครับนี่นะครับถอดมาแบบเมื่อกี้นะฮะนี่นะครับข้างใต้นี้จะมีช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับแต่ว่าผมมีถ่านหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนนี้ของตัวหุ่นนะครับเป็นลังถ่านนะครับสามารถใส่ถ่านเข้าไปได้ใช้ถ่าน AG4 นะครับทั้งหมด3ก้อนนะครับพอใส่ถ่านเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับตรงนี้มันจะติดนะฮะเปิดสวิตช์ไฟปักเข้าให้นะครับติดเข้าไปแบบนี้เปิดปิดไฟได้นะครับ แพ็คหลังนะครับเอาเข้ามาเสียบแบบนี้นะครับนี่ นะครับประกอบหัวประกอบแขนเสร็จได้แบบนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับคร่าวๆกันนะครับส่วนหัวนะครับนี่นะครับสามารถหมุนได้นะครับไม่ได้ติดขัดอะไรก้มเงยได้นะครับในส่วนแขนนะครับผมต้องจับดีๆนะครับชิ้นส่วนมันแหลมเยอะนะครับเดี๋ยวทิ่มมือได้เลือดนะฮะก็แขนยกได้แบบนี้นะครับยกหมุนนะครับหมุนได้แบบนี้ แต่ว่ามันจะฝืดๆหน่อยนะครับแขนเนี่ยงุ้มมาได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับสามารถพลิกมาได้แบบนี้นะฮะ ใช้ได้เลยนะครับจุดขยับเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่แบบหุ่นแบบยืนทื่อๆแน่นอนนะครับแล้วก็ เอวหมุนได้นะครับน่าจะเอียงได้ด้วยแหละนะครับแต่ตอนนี้มันยังแข็งอยู่นะครับต้องสักพักหนึ่งต้องขยับเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับตรงขานะครับตรงขาเนี่ยต้องยกชิ้นนี้หลบหน่อยนะครับชิ้นนี้หลบนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้กางขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับมันถึงจะยกขาได้สูงนะไม่งั้นจะติดเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันอลังการมากนะครับชุดเกราะและขาเนี่ยพอยกตรงนี้นะครับพอยกเสร็จนะครับกดดูตรงนี้จะขยับนะครับมันจะเป็นระบบที่มันเชื่อมต่อกันอยู่เห็นไหมเห็นไหมมีการขยับ ปึ๊บ น่าเจ๋งดีนะครับในส่วนขานะครับในส่วนเท้านะครับสามารถพับได้อย่างนี้เลยนะครับนี่ ลงมาได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถปรับองศาได้นะครับยืนในพื้นที่ที่มันต่างระดับอย่างนี้นะครับก็จะสามารถพับเท้าเพื่อรับองศาได้นะครับแบบนี้โอ้ตัวนี้จัดท่าได้อลังการแน่นอนครับแต่ว่าจะยืนด้วยท่าไหนแค่นั้นเองนะครับนี่นะครับแค่นี้ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับไป part ต่อไปครับทีนี้นะครับเรามาประกอบอาวุธกันนะครับนี่นะครับมันจะมี2ส่วนที่ต้องใส่เข้าไปนะครับใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับนี่ ปึ๊บนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งใส่เข้าไปนะครับมันน่าจะเป็น อย่างนี้ ไงวะ นี่นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่ะเป็นว่าเข้าสุดแล้วกันเดี๋ยวต้องจัดท่าดีๆนะครับใส่แล้วก็จะประมาณแบบนี้นะครับนี่ ลองใส่อาวุธดูสักมือหนึ่งนะครับจะเห็นว่าตรงมือเนี่ยจะมีเดือยเป็นแท่งออกมาแบบนี้นะครับสำหรับใส่ล็อกกับตัวชิ้นดาบนะครับดาบจะมีตรงด้ามดาบเนี่ยนะครับจะมีเป็น ช่องสำหรับเสียบเดือยเข้าไปนะครับสำหรับล็อกเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหม นะครับใส่ได้นะครับแล้วก็ถือไหวด้วยใช้ได้ นะครับนี่แบบนี้นะครับใส่ดาบและได้ประมาณนี้นะครับเอามาตั้งโชว์ก่อนนะครับนี่ ติด part เพิ่มเข้ามานะครับ2ชิ้นนะครับตรงนี้นะครับผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันสามารถจัดท่าได้อิสระแบบนี้นะครับนี่นะครับจัดแล้วแต่เราเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วตรงไหล่นี่เกาะไหล่นี่สามารถถอดเปลี่ยนเป็นหัวมังกรได้นะครับเอาหัวมังกรเนี่ยไปใส่เป็นเกาะไหล่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะครับนี่หัวมังกรแบบนี้ชิ้นเกาะไหล่ตรงนี้นะครับถอดได้นะครับถอดไม่ยากดึงเบาๆหลุดแล้วนะครับนี่จากนั้นนะครับเอาหัวมังกรเสียบเข้าไปนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่อยู่แล้วนะครับได้แบบนี้นะครับติด part effect เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับอลังการโคตรนะฮะนี่นะครับ มาดูตัวมังกรกันนะครับตัวมังกรเนี่ยจะยาวมากเลยนะผมว่ามันเผลอๆมันได้ฟุตกว่านะครับตัวนี้นะครับผมไม่ได้วัดให้ดูนะครับก็เป็นชิ้นแยกมานะครับในถาดนะครับจะแยกเป็นท่อนท่อนท่อนเลยแล้วก็จะมีเป็นขาคู่หลังคู่หน้านะครับหัวนี่สามารถถอดได้ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเปิดไฟได้นะครับจะมีเป็น part effect เป็นสายฟ้านะครับเวลาเปิดไฟมันจะเป็นสายฟ้าวิ่งแต่ว่าอันนี้มันเปิดไฟในห้องสว่างมันเลยไม่เห็นเดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูนะครับแล้วก็มันจะมี part effect นะครับสลับกับอันนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นสายฟ้าอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนปล่อยแสงนะครับแต่ part นี้ระวังนะครับคมมากตรงเนี้ยนะครับคมมากแหลมมากนะครับผมนี่โดนไปแล้ว1จึกนี่แบบนี้นะครับระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวลองยืนกับตัวหุ่นดูนะฮะลองยืนกับตัวหุ่นนะครับได้แบบนี้นะครับจริงๆไม่ต้องใช้ฐานของเขาก็ได้นะครับก็ยืนได้ตัวหุ่นเนี่ยข้อต่อแข็งแรงมากนะครับติด part อลังการยังยืนได้สบายนะครับแบบนี้นะครับก็ประหยัดพื้นที่ด้วยหรือว่าถ้าอยากจะแบบติด part อลังการแบบ full option ที่เขาให้มาเลยเดี๋ยวลองตั้งให้ดูนะครับใส่อุปกรณ์ครบๆนะครับได้ประมาณนี้นะครับตรงฐานเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ขาใส่ที่มันค้ำตัวมังกรอยู่นะครับไม่ได้ประกอบตรงส่วนไฟก็เหมือนกันรีโมทนี่คือสั่งไฟนะครับไฟ3ดวงนะครับให้มันส่องแสงอะไรประมาณนี้นะครับในแต่ละดวงเนี่ยนะครับใช้เป็นถ่าน AG10 นะครับ3ก้อน3ดวงก็เป็น9ก้อนนะครับ9ก้อนเนี่ยคือก้อนเดียวผมก็ไม่มีตอนนี้นะครับทำให้โชว์เรื่องไฟรีโมทไฟไม่ได้นะครับ AG10 เนี่ยนะครับผมไม่คุ้นเลยว่าผมเคยมีนะเพราะว่าตลอดการรีวิวที่ผ่านมาของผมเนี่ยหลายร้อยตัวเนี่ยนะครับมันก็ไม่เคยใช้ AG10 เลยนะครับดังนั้นรีวิวไฟให้ดูไม่ได้นะครับก็หุ่นตัวนี้นะครับก็คร่าวๆนะครับความสูงในการยืนนะครับตีไปเลยนะครับลักษณะนี้นะ50เซนเผื่อไว้เลยนะครับสูงอย่างนี้50เซนนะครับถ้าด้านกว้างประมาณนี้นะครับ70เซนนะฮะถ้าเกิดใครจะยืนท่าประมาณนี้นะครับต้องเตรียมไว้อย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้50นี้70เซนนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะครับว่า พอปิดไฟแล้วเนี่ยไอไฟตรงตากับตรงหัวเนี่ยนะครับมันจะมีลูกตานะครับมันจะมีไฟแล้วก็ตรงหัวมังกรเนี่ยนะครับตรงที่เป็นสายฟ้าเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวปิดไฟให้ดูฮะพอปิดไฟแล้วนะครับได้ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าตรงปากมังกรเนี่ยนะครับที่มันเป็น part effect สายฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นแสงลำแสงขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราเอาพวกไฟ black light เข้าไปใกล้ๆนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับมันก็จะเห็นเด่นขึ้นมาเลยเห็นไหม แต่เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งอันนี้มันไกลไปหน่อยหนึ่งนะครับในส่วนของตรงดาบก็เหมือนกันนะครับดาบเนี่ยในอักขระที่ตรงดาบเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเอา black light เข้าไปส่องนะครับถ้าเกิดมันไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเนี่ยนะครับจะเห็นนะเห็นไหม อันนี้ผมลองเอามายืนเทียบกับตัว Optimus นะครับภาค Bumblebee นะครับเป็นงาน DLX Scale นะครับลองวัดความสูงดูเนี่ยนะครับถ้าวัดถึงตรงประมาณเข่าเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณ 30 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดวัดถึงแค่ตรงหัวเนี่ยมันจะพอๆกันนะพอๆกับตัว Optimus T0 นะครับอันนี้ยืนเทียบกับตัว Optimus นะครับงาน Toy World นะครับตัวก็จะพอๆกันนะครับอันนี้ยืนเทียบกับตัว LS03 นะครับของ BMB นะครับตัวจะเล็กกว่านะครับช่วงสุดท้ายนะครับผมสรุปให้นิดนึงนะครับก็ตัวนี้นะครับใครที่ชอบเป็นพวกงานสายแบบของเล่นอลังการงานสร้างนะครับมี option เล่นอะไรเยอะๆให้ปวดหัวเนี่ยแนะนำเลยนะครับคือตัวนี้ปวดหัวมากนะครับในการจับมังกรมาถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ถ่ายรีวิวคลิปนี้ทำนานมากนะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะจริงๆนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างดีเลยนะผมบอกเลยถ้าเกิดใครแบบไม่ใช่คนขี้รำคาญเรื่องอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันให้มาคุ้มมากนะครับข้อต่อดีมากนะครับข้อต่อเป็น die-cast นะครับของเล่นสมัยใหม่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้นิยมใช้โครงในเป็นเหล็กเป็น die-cast หมดนะครับเพื่อ ให้มันของเล่นมันดูมีราคานะครับดูแบบน้ำหนักสมราคานะครับแล้วก็ข้อต่อค่อนข้างแข็งแรงด้วยนะครับจะเห็นได้ว่า T0 นะครับหลังๆมาก็ใช้เป็นข้อต่อแบบเหล็กทั้งตัวเลยนะครับเป็นโครงอย่าง Optimus อะไรพวกนี้นะครับเวลาจับแล้วดูมันดูสมราคาดูมีค่านะครับแล้วก็มันช่วยในการแบบว่าถือพวกอุปกรณ์อาวุธด้วยนะครับน้ำหนักมันอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับน้ำหนักมันเยอะเวลาใช้พวกข้อต่อที่มันเป็นวัสดุ die-cast เนี่ยมันจะค่อนข้างถืออะไรพวกนี้ไหวนะครับแล้วก็ไม่ล้มง่ายด้วยนะครับน้ำหนักดีเนี่ยมันทำให้ฐานรากฐานมันมั่นคงนะครับ balance มันดีนะครับมันก็เลยไม่ล้มง่ายนะครับจะเห็นหลายๆตัวที่ผมเคยเอามารีวิวตัวไหนแบบ ฐานหนักๆเนี่ยตัวหนักๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะยืนอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับยืนแบบไม่ต้องใช้ฐานเลยสบายมากนะครับไม่ได้แบบล้มง่ายด้วยนะฮะ detail ตัวนี้คือดีมากนะครับมันออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ย3ตัวตัวนี้ตัวที่3นะครับมันมีตัว04ตัวแรกตัว1ตัว2ผมเฉยๆนะครับแต่ตัว3กับตัว4เนี่ยโหแบบ ตัว3นี่ก็อลังการแล้วนะตัว4เนี่ยใครเห็นรูปเนี่ยโหบอกเลยว่ามันต้องเสียเงินนะครับมันสวยอลังการมากนะครับแต่ว่ามันยังไม่ออกนะฮะก็ตัวนี้นะครับข้อเสียเลยนะครับราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่อุปกรณ์มันเยอะขนาดนี้นะครับมันก็ตามราคานะครับได้มังกรตัวแบบอย่างยาวมาเลยนะครับแล้วก็ของเล่น option เยอะขนาดนี้เปิดไฟได้ด้วยมีฐานมีรีโมทอีกนะครับมันก็ตามราคานะครับแล้วก็จุดที่เป็นจุดที่ต้องระวังคือในการเล่นเนี่ยมันจะมีจุดแหลมคมเยอะตัวนี้มันเป็น character เหมือนมังกรนะครับมันจะมีจุดแหลมจุดอะไรพวกนี้เยอะนะครับมันทิ่มมือเอาได้เลือดนะครับข้อดีเลยคือสวยนะครับ part เกราะต่างๆออกแบบมาแบบดูแล้วรู้เลยว่าไอเนี่ยมังกรแน่นอนนะครับแล้ว part effect ปกติผมจะไม่เล่นเลย part effect อะไรพวกนี้นะครับ มันแบบผมไม่ชอบนะครับ มันทำออกมาไม่ค่อยสวยในแต่ละลายที่ผมเคยรีวิว แต่ตัวเนี้ย part effect คือต้องติดไว้เลย คือมันสวยจริงๆนะครับ แล้วเวลาเล่นกับไฟ backlight เนี่ยโหมันขึ้นมาเป็นลำเลยนะครับ part effect คือโคตร work เลย อาวุธสวยนะครับ ดีหมดเลย part เพิร์สีสันสวยงามนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเป็นข้อเสียใหญ่เลยคือมันไม่แถมแบตมาให้ ต้องไปหาแบตของเล่นราคาระดับนี้ควรจะแถมแบตมาให้ด้วยนะครับ มันจะดีกว่านี้เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อร้าน TK Toy ออนไลน์ของน้องการดูนะครับ ที่ขาย Transformer เดี๋ยวนี้ขายกระจายนะครับ ขายทุกอย่างนะครับ ลองติดต่อดูนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาจากร้าน TK Toy นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ